สวัสดีครับ ผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้ก็มากันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟบิทคอยน์ประจำวันก็เป็นวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ ราคาของตัวบิทคอยน์ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ sideway นะ แต่ว่าวันศุกร์มีการมีแรงขายลงมาก่อนที่จะดีดขึ้นนะครับ แล้วก็ ย่อลงอีกครั้งในช่วงเช้าของวันจันทร์ นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตมุมมองของสถานะคลื่นรวมถึงไอเดียในการเทรดคร่าวๆนะครับ เมื่อวานไม่ได้มีในส่วนของตัวไลฟ์นะพอดี ติดในเรื่องของ ช่วงนี้มีฟุตบอลยูโรก็ไปมีการไป นั่งเชียร์ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะมาเชียร์บอล นะครับ ทีนี้ ตัว Bitcoin เนี่ย เมื่อวานในกลุ่มเราก็ได้มีการ sell หรือ short กันมาด้วยที่โซนนี้เนี่ยตรงแถวๆเนี้ยนะครับและราคาก็ย่อลงมาเนี่ยตอนนี้ก็มาถึงแนวรับที่เป็นแผนของ วันนี้นะก็คือตรงโซนนี้แล้วก็มีการดีดสู้ ทีนี้เดี๋ยวมาดูว่า มันจะยังไงต่อ นะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามนะ เป็นกำลังใจกันด้วย ในส่วนของตัว ใครที่สนใจจะเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมนะ กดคำว่า เพิ่มเติมตรงนี้แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีในส่วนของตัว <coughs> ขอไปครับ กลุ่มพูดคุยแผนตรงนี้ ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินได้นะถึงเงื่อนไขในการเข้ากลุ่ม จะมีการอัปเดตแผนของทองคำบิตคอยน์อะไรพวกนี้ให้นะครับ มุมมองการเทรดใครที่สนใจก็ทักเข้ามาพูดคุยได้ไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นลองเทรดก็ลงทะเบียนผ่านตรงนี้ได้เลยนะ อันนี้เป็น ลิงก์เปิดบัญชีของ ดาวโบรกเน็ตนะครับ ก็ข้อดีของโบรกนี้ก็คือฝากถอนค่อนข้างไวนะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเงินก็เข้าพอร์ตแล้วหรืออย่างช้าไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ในส่วนของฟรีในเรื่องของค่า swap นะครับ เวลาเราถือครอง อย่างเช่นเราจะถือ Bitcoin run trend ถือทองคำ run trend หรือว่าถ้ามีการติดออเดอร์อยากจะแก้พอร์ตเนี่ยก็สามารถถือเข้ามาได้ ซึ่งบางโบรกเนี่ยยังเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้อยู่ แต่ทาง Exness เนี่ยไม่มีแล้ว นะครับ แล้วก็ในส่วนของใครที่สนใจในเรื่องของตัวระบบป้องกัน Stop Out นะครับ อันนี้มีพิเศษให้สำหรับใครที่เทรดช่วงข่าวแล้วมีปัญหาเจอ Slippage หรือกราฟมีการทิ้งไส้อย่างเงี้ย ตัว Slippage จะมาช่วยให้พอร์ตเราติดลบได้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วถ้าราคาดีดกลับมาในทิศทางเดิม พอร์ตเราก็จะยังอยู่นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวช่วย พี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ ได้สำหรับใครเทรดหนักด้วย ทีนี้ กลับมาดูที่ตัว บี ที ซี นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น target ที่เราคุยรอบก่อนหรือเปล่า หรือเป้าใหม่ผมจำไม่ได้ นะครับ แต่เนี้ยกรอบ ของตัว Bitcoin เนี่ย ในภาพของ Time Frame Month เนี่ย ตอนนี้เราตามโครงสร้างของชุดนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ มองคร่าวๆก็คือมีด้วยกันอยู่สองเคส ก็คือเคสที่หนึ่ง ตรงนี้เป็นแค่คลื่นย่อย ของคลื่นสามใหญ่ นะครับ คลื่นคลื่นย่อยของคลื่นสามใหญ่คืออะไร อาจจะเป็น คลื่นหนึ่งใหญ่ ผมหนึ่งใหญ่เพื่อเตรียมเนี่ยปรับเป็นขึ้นสองนะหนึ่งจบไปแล้วเนี่ย ปรับเตรียมสองมาขึ้นสามหรืออาจจะปรับเป็น A ย่อ B เพื่อขึ้น C เนี่ยหนึ่ง สองปรับไอเดียที่หนึ่งกับไอเดียที่สองนะมองเป็นโครงสร้างชุดเทรนชุดเดียวกัน ก็คือนับเป็นชุดเดียวกันของโครงสร้างของ B ในภาพใหญ่ ก็คือตรงนี้คือ A ตรงนี้คือ B ตรงนี้คือ C ของ B ในภาพใหญ่นี่ ตรงนี้คือขึ้นหนึ่ง นะครับแล้วตรงนี้คือขา A แล้วเดี๋ยวมีจบตรงนี้อาจจะมีลงขา C เพื่อจบสองในภาพใหญ่ อ่ะซึ่งไอเดียเนี้ยเป็นไอเดียที่เรากำลังตามกันอยู่ นะครับก็คือตามขา C นะครับซึ่งตอนนี้ขา C มีโอกาสจบค่อนข้างสูงนะ ทีนี้โอกาสมันมันแยกเป็น B ในภาพใหญ่เนี่ยมันสามารถเป็นขา X ได้เพราะนั้นมุมมองที่สองก็เลยจะตามเป็น X ถ้านับตรงๆนะครับซึ่งอาจจะอยู่ในช่วงของขา B ที่ rebound นะครับที่เรานับกันซึ่ง B ตรงนี้มีโอกาสจบอาจจะเข้าสู่เคสของขา C ของ X ก็ได้ นะครับซึ่งส่วนตัวถามว่าตามเคสไหน ถ้าสองเคสเนี่ย support เป็นทิศทางขึ้นทั้งคู่นะครับ แล้วก็แต่ท่านหนึ่งเนี่ยมันจะย่อได้ลึกและแรงกว่านะครับแต่ขึ้นขึ้นในภาพระยะใหญ่ภาพระยะกลางทั้งคู่ นะครับ ส่วนตัวก็เลยตามเป็นขา X ไปก่อนนะครับ ตามขา X ไปก่อนเพราะนั้นตรงนี้ ย่อลงมาเป็นขา A ตอนนี้ขา B อ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่า B มีโอกาสจบหรือยังถ้าจบแล้วอาจจะได้เห็นการพักตัวของ Bitcoin เพื่อ เข้าสู่เคสของขา C หมายความว่าอาจจะเกิดการย่อหรือพักตัวในภาพระยะกลางด้วย นะครับ อ่ะทีนี้มันพอดูจากมันเนี่ยมองได้สองเคสนะครับก็คือถ้ามันจบแบบนี้ย่อแบบนี้เลยอีกประมาณสิบสามวันนะครับไอเดียที่หนึ่งก็คือ B เนี่ย จบ กับ B ไม่จบนะครับ อ่าอันนี้เป็นไอเดียที่คุยกันรอบก่อนเลยถ้าไม่จบก็คือตัวนี้จะเป็นแค่คลื่นย่อยนะอาจจะเป็นแค่ A น้อยย่อ B น้อยแล้วไป C ต่อก็แปลว่ามีลุ้นขึ้น New High อีกรอบนึง นะครับถ้าเกิดใครตามเคสนี้ส่วนอีกเคสหนึ่งก็คือว่าจบแล้วเนี่ยจะเห็นในการย่อหรือพักตัวลงต่อเพราะฉะนั้นทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันจะเป็นเคสไหนก็ต้องไปดูโครงสร้างด้านในกับแรงขายซึ่งตอนนี้แรงขายเนี่ยยังถือว่าน้อยอยู่ นะครับเมื่อเทียบกับ แรงซื้อที่ซื้อกลับขึ้นไป ชุดนี้เนี่ย ลองวัดดูครับใช้ Fibo เป็นตัววัด แรงขายตอนนี้เนี่ยถ้าเราวัดแนว Fibo เนี่ย ประมาณ สามสิบแปดจุดสอง ของทั้งชุดก็ถือว่ากลางๆไม่ได้มากไม่ได้น้อยแต่ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เนี่ย อันเนี้ยอาจจะเข้าสู่เคสของขา C แล้วก็ได้แต่ตอนนี้ถามว่าเยอะแล้วหรือยัง ก็ไม่ได้เยอะมากเพราะตอนนี้แต่ตอนนี้อย่าลืมว่าเข้าเขตแนว Fibo ของเคสขา C นะก็คือ สามสิบแปดจุดสอง แปลว่ามันสามารถเป็นขา C ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ให้ระมัดระวังนิดนึงสำหรับใครที่อาจจะมาไล่ซื้อตรงนี้ก็มาตามชุดย่อตรงนี้ดีว่ามีโอกาสจบตรงไหน นะครับ W Time Frame Week ครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น B จบหรือ B ไม่จบสิ่งที่เหมือนกันนะครับ ที่เราสังเกตได้ก็คือ อ่ะชุดเนี้ยน่าจะเป็นโครงสร้างของเทรนหนึ่งชุดละ ตรงเนี้ยน่าจะเป็นคนละชุดแล้วนะครับคนละชุดแล้ว แปลว่าตรงเนี้ย อาจจะเข้าสู่เคสของการ อ่ะย่อชุดนี้จบก็คือเดี๋ยวไปดูว่าย่อจบตรงไหนถ้าย่อไม่ลึกมากก็ลุ้นที่จะขึ้นเลยครับ ขา C A B C และสิ่งที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าตรงนี้คือขา C จริงอันนี้จะเป็นคลื่นหนึ่ง อย่างน้อยก็มี rebound สองทั้งคู่เพราะฉะนั้น ภาพระยะกลางเนี่ยลุ้น rebound ทั้งคู่ภาพภาพใหญ่เนี่ยเดี๋ยวไปว่าอีกทีนึงว่าจะเป็นขาลงหรือเป็นขาขึ้นต่อนะแต่ภาพระยะกลางเนี่ยสิ่งที่บอกบอกชัดเจน ได้ทั้งสองเคสคือมีโอกาสที่อาจจะขึ้นทั้งคู่แต่สองเนี่ยอาจจะไม่ได้ break high แล้วก็ลงต่อได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นขา C ก็คือทะลุ high ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามชุดที่ย่อชุดนี้ดีๆ ทีนี้เราก็ drop ไปดู time frame day ครับ พอ drop มาดู time frame day เนี่ย ถ้าดูจาก week ก็มองได้สองเคสนะก็คือ ตอนนี้พอ drop มาดู day มันดูค่อนข้างยากอยู่นะก็คือจะนับเป็นก้อนแยกนะครับก็คือตรงนี้เป็นหนึ่ง segment นะครับอาจจะเป็น อ่า ขา A ใช่ไหม นะครับแล้วก็ตรงนี้คือ B อ่าที่จะไป C อันนี้คือไอเดียที่หนึ่ง นะครับตอนนี้ก็จะเป็นคลื่นย่อยก็คือ A น้อย B น้อย C น้อยถ้าจบ B เนี่ยเดี๋ยวมีขึ้นขา C นะครับเพราะฉะนั้นถ้าชุดนี้จบก็คือลุ้นที่อาจจะดีด rebound แรงๆได้อยู่ก็คือลุ้น high เดิมหรือสูงกว่า นะครับส่วนเคสนี้ก็คือตาม C of B of B สีชมพูตรงนี้นะเพื่อขึ้น C สีฟ้าตรงนี้นะครับ B ใหญ่ กับไอเดียที่สองนะครับก็คือ มองว่าขา A เนี่ยจบตรงนี้ ขา A เนี่ยจบตรงนี้ชุดนี้เป็นก้อนชุดเดียวกันจบ A ตรงนี้แล้วตรงนี้คือการย่อของขา B เหมือนกัน นะครับไอเดียที่สองเนี่ยก็คือการย่อของ B เหมือนกันนะแต่ความต่างเนี่ยตรงนี้ อาจจะเป็นแค่ A แรกของ B หรือจะเป็น B เลยก็ได้ นะครับก็แปลว่าเคสเนี้ยจะอยู่ในโครงสร้างของ sideway ต่อ นะครับถ้าเป็นเคสเนี้ยอาจจะเห็นการอ่า sideway อยู่ตรงโซนโซนเนี้ยก็คือประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ในภาพของ Day ประมาณกรอบก็คือ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับเป็นโซน sideway ในกรอบใหญ่นะครับของภาพของ Day โซนนี้ อันนี้ก็คือเคสของความเป็นชุดนี้ แต่ถ้าเป็นเคสที่หนึ่งเนี่ยใช้เวลาไม่นานจบตรงเนี้ย ก็เตรียมขึ้นต่อได้เลย นะครับ แต่สิ่งที่เหมือนกันทั้งสองเคสก็คือปรับอ่าปรับตัวเป็นขาขึ้นได้ทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามชุดย่อชุดนี้ อ่าสิ่งที่อันนี้เรายังไม่รู้ก่อนว่ามันเป็นอะไรก็คือตามเทรนชุดนี้ไปก่อนก็ได้ครับ ตอนนี้ยังไม่รู้หรอกว่าตัวนี้เป็น เป็นขา C ของ B หรือเป็นขา A นะครับแต่สิ่งที่รู้ก็คือเทรนชุดเนี้ย อ่าถ้าเราตี trend line ก็อาจจะเป็น downtrend downtrend อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูดูด้วยสายตาคร่าวๆเนี่ยชุดเนี้ยมีโอกาสลงเป็น non นะครับ มีโอกาสลงเป็น non ค่อนข้างสูง นะครับ แต่พอ drop มาดู week เนี่ยตรงนี้คือ segment ที่สอง segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง ลง segment ที่สาม อืม เพราะฉะนั้นถ้าดูสายตาคร่าวเนี่ยผมมองสองเคสนะก็คือถ้านับเป็นเทรนตรงๆนะครับ เคสที่หนึ่ง นับตรงๆเลยก็คือ A B C X A B C เหลือขาหนึ่งไอ้ที่หนึ่งก็คือตาม B เพื่อลง C เคสนี้คือปรับตัวย่อลงต่อ เงื่อนไขของชุดนี้นะครับ ก็คือดีดไม่ควรผ่านเท่าไหร่ ก็คือไม่ควรเบรกตรงนี้ เจ็ดหมื่นสองร้อย แต่มันค่อนข้างไกล ถ้าดูจากสายตาเนี่ย ผมมองว่าถ้าวันนี้ปิดได้เนี่ยน้ำหนักเคสนี้จะค่อนข้างสูงนะ ถ้าปิดแดงแบบเนี้ย เพราะมันจะค่อนข้างอ่ามีความเป็น B แต่ถ้าเกิดว่าดีขึ้นต่อ อีกขาหนึ่งเนี่ย ผมมองว่าไม่ควรเกิน หกหมื่นแปดพันสองร้อย ก็คือโซนนี้ หกสิบจุดแปด หกหมื่นแปดพันสองร้อย เป็นเกณฑ์ แต่เอาจริงๆ ถ้าเป็นเคสที่หนึ่งเนี่ย ผมมองว่าไม่ควรดีดแล้ว ควรเนี่ยควรจะลงต่อแล้ว เพราะว่าได้ทั้งในเรื่องของระยะ เวลาเนี่ยครับที่เป็นชุดเดียวกัน แล้วก็ระยะทาง อ่ะเดี๋ยวเช็คระยะทางนิดนึงนะ ถ้ามองเป็นชุดเดียวกันว่านอนเป็นนอนที่สมส่วนไหม ชุดแรกประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบทิ้งไส้ นะครับ ชุดที่สองขา A เป็นยังไง ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะในความเป็นนอน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นนอนเดี๋ยวเราเช็ค target ของนอนก่อน A B C X A B ถ้าจบตรงนี้ target ในการลงเบื้องต้นของขา C ขาหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่โซนนี้เลย หกหมื่นสองพัน ถึง หกหมื่นสามพัน โดยประมาณ นะครับ อันนี้คืออย่างน้อยนะแต่ถ้าเป็น impulse นี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ให้ระมัดระวังเคสนี้ด้วย ส่วนเคสที่สองเนี่ย จะเป็นเคสที่ แยกก้อนนะครับ ถ้าตรงนี้เป็นแค่คลื่นย่อย แต่ตอนนี้ไซส์มันแอบใหญ่นะ พอดูจาก week เนี่ย พอ week เนี่ยมันยังเป็นชุดเดียวกันอยู่ มันยังเป็นชุดเดียวกันอยู่ แต่ day เนี่ยมันแยกแยกชุดแล้ว อืม แต่ day มันแยกชุดแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าดูจากหน้างานก็ มองได้สองเคส หรือจะเป็นเคสของ diagonal ก็ได้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จบ แล้วตรงนี้ก็คือพักตัว เพื่อขึ้นอะไรครับ อาจจะจบหนึ่งตรงนี้ เพื่อขึ้นสองตรงนี้นะครับ อีกไอเดียหนึ่ง นะครับ ก็คือ อ่าถ้าเรานับเทรนตรงนี้ตรงๆนะครับ ก็คือมองเป็น B B เพื่อลง C เงื่อนไขผมมองแล้วว่าไม่ควรเอ่อวันนี้ควรจะปิดแดงและไม่ควรเบรก หกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของชุดนี้ นะครับ ที่จะลงต่อขา C ส่วนอันเนี้ยเงื่อนไขเนี่ยผมมองว่าตัวเนี้ยถ้ามีการ confirm ในการกลับไปยืนเหนือตรงโซนนี้ได้เบรกตรงนี้ได้ก็คือ หกหมื่นหกพันแปดร้อย เนี่ย ผมมองว่าเคสที่สองจะมีน้ำหนักก็คืออาจจะจบรูปแบบของ diagonal หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเนี่ยอาจจะขึ้นเป็น A B C ของขึ้นสองเพื่อเตรียมลงขึ้นสามนะครับน้ำหนักจะ ค่อนข้างมีมากเลย เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นเคสนี้ผมมองว่าถ้าเบรกได้เนี่ยเคสเนี้ยน่าจะ follow buy เพื่อลุ้น เด้งเล่นเรา rebound ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหาจังหวะ short ทีหลัง หรืออาจจะเป็น triangle อะไรแล้วแต่ นะครับ อันนี้คือไอเดียที่สองคือเด้งไปขึ้นสอง นะครับเข้าสู่ขึ้นสองไปแล้ว เพราะฉะนั้นความต่างของชุดนี้คืออะไรครับ การ rebound แค่นั้นเอง ถ้าเป็นเคสเนี้ยขอบเขตของ B มันไม่ควรเกินเท่าไหร่ อันนี้เราต้องรู้ในการสืบคลื่น ส่วนขอบเขตของสองเนี่ยมันไปได้ถึงไหนครับ ก็คือ rebound จนถึงตรงนี้ก็ยังได้นะครับ เพราะดีกรีขึ้นสองเนี่ยเงื่อนไขของเขามีอย่างเดียวคือไม่ต่ำกว่าฐานหนึ่งก็คือ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นเก้าร้อย ตรงนี้ เพราะฉะนั้นสามารถดีด rebound ไปถึงตรงนู้นก็ยังได้นะครับ แต่ไม่ควรผ่านตรงนี้ อ่ะ อันนี้ก็ดูขอบเขต เพราะฉะนั้นขา short ให้ระวังเคสที่สองไว้ดีนะครับ ถ้ามันเป็น B เนี่ยคุณ short ได้มาลุ้นเป้าตรงนี้ได้เลย แต่ถ้ามันเป็นเคสที่สองเนี่ย ผมก็เลยบอกว่าถ้ามันเบรกตรงนี้ได้เนี่ยประมาณ หกหมื่นหกพันแปดร้อย เนี่ย เคสที่สองจะมีน้ำหนักมีโอกาสที่อาจจะ rebound ของขาสอง นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวมาดูต่อ อืม ตรงนี้ก็มีโอกาสเป็น subdivide ได้ เพราะฉะนั้น กรอบในการเทรดนะ ผมก็เลยมองว่า ถ้าไม่หลุดตรงโซนนี้นะครับ ไม่หลุดตรงโซนนี้ ก็ลุ้นเป็นอะไรครับ ถ้าตรงนี้จะเป็นขึ้นหนึ่งใหญ่ เพื่อขึ้นขึ้นสองใหญ่ ตรงนี้อาจจะเป็นอะไรขา A ตรงนี้อาจจะเป็นอะไร A B C เนี่ย ผมมองว่าตรงนี้ถ้าไม่หลุดนะ อาจจะลุ้นเป็น B เพื่อลุ้นขึ้นขา C เพราะนั้นตรงโซนเนี้ยอาจจะจังหวะในการเล่นหน้าบายได้นะครับ ก็คือ หกหมื่นห้าพันสี่ร้อย หกหมื่นหกพัน เนี่ย ตรงโซนเนี้ย แต่อย่าลืมนะ ถ้าเด้งขึ้นมาไม่ผ่านตรงโซนนี้ให้ระมัดระวังนะ มันมีโอกาสที่จะเป็นอะไรครับ เป็นแค่ขา C เพราะฉะนั้นถ้าดูดูตรงเนี้ยขาบายเนี่ย ขา buy อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับถ้ามาเล่นเล่นตรงเนี้ยโอเคย้ำว่าตรงเนี้ยเล่นได้สั้นๆนะอาจจะดีดมาแค่ตรงนี้หรือตรงเนี้ยเพราะมันมีเคสของเส้นสีแดงอยู่ก็คือ เป็นการจบขึ้นสองเนี่ย A B C อย่างเงี้ย จบขึ้นสองเพื่อเตรียมลงขึ้นสามอาจจะมาถึงตรงนี้ได้เพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยขา buy ให้เรามาระวังอาจจะเล่นสั้นๆได้นะครับส่วนตัวเนี่ยถ้าจะเล่นหน้า buy อาจจะรอเบรกตัวนี้ขึ้นไปก่อนก็คือ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย โดยประมาณนะก็คือ break high นี้ถ้าเบรกได้เนี่ยอาจจะ follow buy ไปลุ้นเป้าโซนด้านบนได้นะครับประมาณนี้แต่หรือว่า พอเบรกได้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำลายเงื่อนไขของเคสของขา B ตรงนี้ไปด้วยนะครับมันอาจจะเข้าสู่เคสของคลื่นสองอย่างที่ผมบอกผมก็เลยแนะนำแบบนี้เพราะฉะนั้นในในการเทรดของฝั่ง buy นะก็คือรอเบรก follow buy ตรงนี้ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย ตีซะ หกหมื่นหกพัน อ่ะ เจ็ดหมื่น ก็ได้ นะครับแล้วก็ถ้าลงมาตรงโซนนี้เล่นรอบเด้งสั้นๆนะก็คือ หกหมื่นห้าพันสี่ร้อย เนี่ยถ้าไม่หลุดเนี่ยก็ลุ้นเล่นเล่นรอบเด้งได้เช่นเดียวกันเนี่ยโซนเนี่ย หกหมื่นหกพัน ครับแต่ถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ย มันอาจจะเด้งลงมาเนี่ยตรงเนี้ยอาจจะพอหาจังหวะสวนเล่นสั้นๆได้นะแล้วก็รอดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะกลับตัวให้ไหมก็คือ หกหมื่นสามพันเก้าร้อย หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย แล้วก็ หกหมื่นสองพันแปดร้อย อันนี้เป็น target ในการลงนะครับของ โครงสร้างทั้งขา C แล้วก็ขาสาม อ่าใช่ครับขาสามนะครับประมาณนี้ ส่วนขา short นะครับเราจะ sell หรือ short ตัวไหนส่วนตัวก็มองว่าถ้าขึ้นมาตรงนี้ไม่ผ่าน หกหมื่นหกพันห้าร้อย ถึง หกหมื่นหกพันแปดร้อย ก็มีโอกาสที่จะย่อหรือพักตัวได้ แต่ให้เราระวังเคสของการขึ้นขา C เพราะฉะนั้น ถ้าจะ short นะครับอ่ะเลือกเอาตรงนี้โซนหนึ่งแล้วก็ลุ้นเอาต่อ หรือรอ follow sell ก็คือหลุดตรงนี้นะครับหลุดตรงนี้แต่ค่อนข้างเสี่ยงนะ ส่วนตัวก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำนะก็คืออาจจะรอดูตรงโซนนี้แหละ หกหมื่นหกพันห้าร้อย ถึง หกหมื่นแปดพัน เป็นโซนหนึ่งแต่ให้ให้ระวังไว้ด้วยว่ามันสามารถขึ้นเป็นเส้นสีเขียวตรงนี้ได้ก็คือกรณีที่ขึ้นไปขึ้นสองก็คือ หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ถึง หกหมื่นแปดพัน หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เพราะนั้นขา short เนี่ยให้วางเงินดีๆนะมันมีโอกาสไปโซนด้านบนได้เช่นเดียวกันอาจจะมาตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นให้รอดูแท่งกลับตัวก่อนนะครับโซนที่เราจะดัก short ก็คือ หกหมื่นหกพันห้าร้อย หกหมื่นหกพันแปดร้อย หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย หกหมื่นแปดพัน หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย แล้วก็อีกแนวนึงก็คือ หกหมื่นแปดพันห้าร้อย อันนี้เป็นโซนที่เราหาจังหวะในการ sell หรือ short นะครับ ย้ำว่าให้รอแท่งกลับตัวก่อน นะครับส่วนตัวมองว่าภาพไหนยังได้เปรียบผมมองว่าหน้าหน้า sell ยังได้เปรียบอยู่นะครับ ประมาณนี้ส่วนขา buy เนี่ยก็มารอลุ้นตรงนี้เอาก็คือ รอเบรกตรงนี้หรือรอเล่นรับตรงนี้เล่นสั้นๆหรือรอเนี่ยเล่นตรงนี้นะครับ ส่วนขา short สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือ อ่ารอดูที่โซนนี้นะครับรอดูแท่งกลับตัวโซนนี้กับโซนนี้ นะครับหรือรอ follow เมื่อหลุดตรงนี้แต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่า มันมีโอกาสที่อาจจะ อาจจะจบได้ถ้าออกไม่ทันอาจจะดีดขึ้นแรงได้ นะครับแต่ยังไงภาพระยะกลางขาลงได้เปรียบภาพสั้นอาจจะลุ้นขึ้นหรือ rebound ต่อได้ ประมาณนี้นะครับหวังว่าน่าจะพอเป็นมุมมองไอเดียในการเทรดที่เข้าใจอยู่นะครับยังไงก็ ฝากกดหัวใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆเพื่อนๆท่านโชคดีในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ